สวัสดีครับท่านผู้ชมกันด้วยนะครับอยู่กับผมเอง Windows Book Channel นะครับ คลิปนี้เราก็จะมาจำลองเหตุการณ์นะครับ ว่าแบ็คโฮเนี่ยจะใหญ่เท่าไหร่นะครับ เอาจริงๆไม่ได้เกี่ยวเรื่องใหญ่หรอก วันนี้ผมจะมาดูกันเลยว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ วันนี้เราจะเอาแบ็คโฮนะครับ ไว้ตรงตรงนี้เลยนะครับอันนี้พูดเล่นนะครับ ในเกม Goat Simulator นะครับ ไปลุยกันเลย ไปแล้ว โอเคนะครับ ผมจะจำลองเหตุการณ์กันเลยผม เฮ้ย ตอนนี้นะครับ คอมนะครับ ตอนนี้โดนดูดไปแล้วผม โอเคนะกลายเป็นแบ็คโฮไปแล้วนะครับ โอ้ my god นี่มันอะไรกันเนี่ย ตอนนี้คนนะครับกำลังโดนดูดนะครับรถไปแล้วคันที่หนึ่งคันที่สองไปแล้วผม ตอนนี้คนยังไม่แตกตื่นตระหนกครับผม ยังปกติอ่ะมีคนโดนดูดแล้วผมมีคนตกใจนะครับ บางคนยังไม่สนนะครับ นี่ อันนี้ตรงนี้ก็มีคนหายไปแล้วครับหนึ่งคนสองคนนะไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ มีคนบางคนนะครับปลิวอยู่ข้างบนนะครับ น่าจะโดนแบ็คโฮนะครับ ขึ้นปลิวขึ้นไปนะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ย น่าจะเรียบร้อยแล้วผม นี่ โอ้ my god โอเคนะตอนนี้ก็มีผู้หญิงนะครับเราจะมาลองเตะใส่นะครับ ซึ่งตอนนี้ผู้หญิงเขาก็กลัวนะครับ เพราะว่าเขาไม่อยากโดนแบ็คโฮผม นี่หัวหน้านะยังไม่กลัวเลยอ่ะเนี่ยเตะนะครับ เตะให้ดูว่าผมนี่ มันก็จะดูดนะครับ เนี่ยแค่เตะนิดเดียวเองนะครับ ก็จะโดนดูดมาดูที่ต่อไปกันเลยนะ ที่นี่ก็จะเป็น อ่าคอมพิวเตอร์นะครับ อ่านเดี๋ยวขออภัยนะครับ ไปกันเลยที่ต่อไปนะครับ วันนี้เราจะมาส่งแบ็คโฮนะครับ ใส่ในร้านอาหารกันเลยครับผม ทำไมร้านอาหารคนเล็กอะ โอเคนะครับตอนนี้ผมส่งไปแล้วผม อืมไม่รู้จะใหญ่เท่าไหร่นะครับแต่ว่าไว้ทีหลังดีกว่านะครับ มาดูต่อไปนะที่ต่อไปนะที่จะต้องทำลายอย่างมากเลยครับผม ที่นี่เลยครับผมนี่ ไปเลยหนึ่งที่ที่ที่หนึ่งไปแล้วครับผม มาที่ที่สองอยู่ตรงนี้ครับผมไปแล้วบ๊ายบาย โอเคนะตอนนี้แบ็คโฮโคตรใหญ่อะเอาจริงๆอือหืออะไรมันจะใหญ่ขนาดนั้น เรามาดูกันเลยว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ สมมติถ้าเราเอาแบ็คโฮเนี่ย อ่านี่ผมผมจะ ที่ที่สามนะครับนี่คือที่สุดท้ายแล้วนะครับ โอเค มาดูกันเลย แบ็คโฮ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  ใหญ่มากเลยครับผมไปดูตรงที่ต่อไปกันตรงนี้ก็จะเป็นอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะเดี๋ยวขอ เก็บรถไฟก่อนนะครับไปทางนั้นนะครับแล้วก็ลงไปข้างล่างเลยครับผม มาดูกันเลยว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับว้าวหล่นไปแล้ว เอือ โอเคแล้วมีคุณผู้หญิงอยู่นี้ครับผมผมจะมาทำลายนะครับ ที่แห่งนี้ผมเตะเลยผม และที่แห่งนี้ก็จะโดนทำลายโดยแบ็คโฮครับผม สุดยอดเลยไหม ไปเลยผมตู้ black hole ใหญ่ขึ้นนะผม นี่ เราจะมาทำอะไรที่ต่อไปครับผมที่ต่อไปที่นี่นะครับ ตรงก็คือตรงนี้เลยครับผมมีคนโดนไปแล้วนะครับไปครับ ตู้ม มันจัง ไปแล้วครับผมตู้มนะครับ ตู้มไปแล้วนะครับน่าจะใหญ่บักเอกเลยน่าดูนะครับใหญ่ แบบใหญ่โคตรๆอ่ะนี่นี่ใหญ่แล้วนะครับ นี่คือที่ไหนก็ไม่รู้เหมือนกันน่าจะเป็น การิตี้นะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไรนะครับว้าวไปแล้วนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้จะจบภายใน สาม สอง หนึ่ง โอเคครับ